ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กันใหญ่
วันนี้คุณแม่เมษามาเยี่ยม
ค่ะมาเยี่ยมน้องผู้
โอ้มาเยี่ยมน้องบัวบวมนะครับ มาถามไถ่อาการ
ค่ะ
เมื่อวานก็โทรมานะครับวันนี้ เลยมา หามาเยี่ยมมาเยียนนะก็อยู่คนละฟากฝั่ง นะครับเพราะว่า บัวบานเขาก็อันนี้อยู่ ช่วงนี้อากาศร้อนต้อง ให้น้ำเขาอาการ อาการของเขา ถามว่า ถามว่าดีขึ้นไหมนะครับ ก็คือถ้าหน้ายังบวมอยู่นะก็ไม่ได้การันตีว่าอาการเขาดีนะ เพราะเพราะว่าไวรัสยังไปทำลายผนังหลอดเลือดทำให้น้ำหลุดออกมาจากเส้นเลือดอยู่ทำให้หน้าเขาบวมแต่ถ้าเขายุบเนี่ยคือ คือเขาหาย ถ้าหน้ายุบลงนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะจะยุบเลย มันต้องใช้กระบวนการในการในร่างกายเขาเอาน้ำไปใช้ ที่ดีก็คือว่า บวมอยู่แต่ไม่บวมเพิ่มเท่าไหร่ เราอาจจะมองว่าบวมเพิ่มแต่ที่อาจจะไม่บวมเพิ่ม แล้วกินได้ลิ้นไม่ ลิ้นไม่อะไรไม่ม่วง ลิ้นไม่ม่วง ไวรัสไม่ได้ไปทำลายเส้นเลือดในกระเพาะหรือว่า อะไรอะลำไส้ เวลาอึออกมาก็ยังไม่มีเลือด ส่วน กินได้ไหมกินได้ครับต้องยัดเยียดหน่อย
ป้อนตลอด
ใช่หญ้าก็ไม่ค่อยกินนะครับต้นไทรก็ไม่ค่อยกิน ใบขนุนไม่ค่อยกินเนเปียไม่ค่อยกินแล้วคุณหมอไม่อยากให้กิน ที่มัน ไอ้ใยมันเยอะไหมใย พวกทางมะพร้าวพวก สับปะรดอะไรเงี้ยเผื่อบางทีในลำไส้มีแผลใช่ไหมมันก็จะไปขูด ให้กินพวก ผลไม้อย่างเงี้ย นิ่มๆแล้วถามหมอว่ากิน เยอะๆกินได้ไหมหมอว่า กินเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับดีกว่าเขากินไม่ได้ เข้าไปเลย และอีกอย่างเขาไม่ค่อยกินน้ำ ไม่ค่อยกินน้ำทำให้เลือดเขาหนืดเวลาเจาะเลือดมาแล้วมันหนืด ก็ มาวันแรกก็ไม่นอนตรงนู้นลงนู้นไม่นอน ครับเพราะว่าเครียดอาจจะด้วยเปลี่ยนสถานที่ แล้วรถวิ่งผ่าน คิดว่าโอ้โหสี่ทุ่มคงเงียบไม่เลยครับรถวิ่งอยู่วิ่งวันวิ่งวันเต็มเลยนึกว่าเคอร์ฟิวอะ ย้ายมาอยู่นี่นอนได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะเต็มที่แต่วันนี้น่าจะได้นอนเยอะเพราะว่า อะไรอะ คุ้นละเริ่มคุ้น การกินก็อย่างเงี้ยเสียงป้อนครับ
ป้อนป้อนตลอดเลย
ป้อนตลอด อยู่แล้วเยอะมากเอามะละกอมาให้กินกินยาเอา แอปเปิลสาลี่เอาน้ำตาลปี๊บอะไรมาให้ ช้างกินนี่เยอะ ส่วนคนก็นอนอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ก็มาเยี่ยมบ้าง เอาเมื่อเช้าก็มามาคนหนึ่งสองคนเอาแตงโมมาให้ ครับแต่แตงโมเราก็ไม่กล้าให้ก็เลยฝากกลับบ้านไปให้ช้างใหญ่กิน เอา ข้าวมาส่งเอาน้ำมาส่งนะครับเอาปลั๊กไฟมีด้วยนะมีปลั๊กไฟมาให้ ครับขอบคุณในแฟนคลับบ้างที่ ที่มาเยี่ยมน้องบัวบานนะครับแล้วก็หญ้าที่นี่ก็ เหมือนกับ รู้เลยว่าต้นกล้วยเนี่ย เอาต้นกล้วยมากินดีนะแต่ว่ากินแค่ข้างในมัน เราต้อง
เพิ่มน้ำ
หักหักข้างใน คือมันไม่มันไม่กินข้างนอกไงมันกินแต่แกนๆใช่แล้วมันก็กินกล้วยกินอะไรบ้างนี่เห็นไหมชอบคนป้อน
แล้วกินแต่แกนมัน
ตอนนี้ยัง ยังว่าอาการทรงตัว คือคือหมอดูว่าข้างนอกโอเค แต่ว่าข้างในเราไม่รู้ว่า ไวรัสอ่ะเขาไปทำลาย เอ่อไปโจมตี ระบบอะไรข้างในบ้างเพราะว่าต้องเจาะเลือด เมื่อวานเจาะเลือดแล้วค่าค่าไอ้นี่สูง ค่าตับสูงเพราะว่ากินยาเยอะ
กินยาเยอะ
แต่พอ พอมาดูค่าตับย้อนหลังมันสูงจริง สูงก็เลยมามาขอดูช้างตัวเล็ก ที่อยู่ในศูนย์เราก็สูงเหมือนกัน ก็เลยคิดว่ามันเป็นปกติ ของช้างเด็กเพราะว่าเราเอาค่าของช้างใหญ่มาเทียบนะครับส่วนค่าน้ำตาลเยอะอยู่ น้ำตาลเนี่ยเพราะว่าเขาถามว่าให้กินอ้อยเยอะไหมต้องถามคุณยายครับช่วงนั้นอ้อยเป็นเจ็ดแปดไร่นะครับแบ่งกัน แล้วค่าของอ้อยเนี่ยมันอยู่ได้ถึงหกเดือน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแต่มันก็ เขาบอกว่าถ้าน้ำตาลเยอะเป็นเบาหวานช้างเป็นเบาหวานได้ด้วยนะครับ ส่วนค่าอย่างอื่นปกตินะครับค่าเลือดก็ไม่เท่าไหร่
เป็นค่ะ
ครับแต่อยากให้น้องเนี่ย เอ่อ กินยาให้ครบ สิบสี่วัน เพราะว่าเชื้อมันฟักตัวสิบสี่วัน สิบสี่วันถ้าสิบวันเนี่ยหมอว่าโอเคละ เพราะว่า เจ็ดวันเนี่ยคือมันเป็นการต่อสู้ของร่างกายเหมือนเราเป็นไข้นะมันตัวร้อนต่อสู้ผ่านไปสักพักหนึ่งร่างกายเราจะเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันมา แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องวิตกกังวลก็คือว่า ไอ้ เชื้อพวกเนี้ย มันจะเข้าไป เอ่อ ทำลายนะครับทำลายตัวเองด้วยนะครับไป ทำลายตัวเองนะครับมันก็เลยทำให้แบบว่าอืม ต้องรอดูกัน
แต่อาการโดยรวมก็ ทรง
ปกติยัง
ปกติทรงตัวแล้ว ก็ มีค่า
เดี๋ยวคุณจะวางไว้นะครับ
ค่าอาหาร
โอเคโอเคครับได้
มาฝาก
ต้องเข้าใจนะครับคือเราไม่ได้เข้าใกล้กันเพราะว่า คุณยายเมษาแกมีช้างเอ้ยคุณยายเมษาพนะคุณยายสาวแกมีช้างไอ้เมษาด้วยแล้วให้บัวบานหากันจะกลับไปแกล้งกันอีก
แล้วตอนนี้เริ่มเป็นขาหลังแล้วที่น้องเตะ
เริ่ม เริ่มเตะแล้ว
เริ่มเตะขาหลังแล้ว
วันนี้ก็ดูกันสามคนครับเพราะว่า คืออยู่หลายคนก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็เอาแค่หลักๆครับสามคนไว้ครับ ช้างก็โอเคทรงตัวอาจจะกิน ยายากนิดนึง
ว่าเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้เรื่องยา
ใช่ครับมันต้องหลอกล่อทุกวันเลย เราคิดว่าเอ้ยกินมะละกอดีแล้วก็ไปซัดมะละกอมาเลยพอเอากลับมาตอนเย็นอ้าวไม่กินเชยตอนเช้ากิน กล้วยกินดีนะครับ ก็ ถูถูไถๆไว้ฮะ ตอนแรกที่เป็นนะคือโอ้ยร้องไห้เลย เพราะคิดว่า เสียเข้าไปแล้วไง ถูกไหมยาย
ใช่
คือเป็นปุ๊บไอ้โรคนี้มันเป็นแล้วมันอะไรมัน
รู้ครั้งแรกใครก็ตกใจเพราะว่าทำใจไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคลุกคลีกับเขามานานแล้วอยู่กับเขามาถึงยายไม่ค่อยได้ไปหาเขาแต่ยายก็รักเขาเพราะว่าเห็นรู้วันแรกก็พูดไม่ออกค่ะเพราะว่า
อืม
สงสารน้อง
เพราะว่าได้ข่าวมาทุกเชือกเลยปีนี้ก็สองตัวแล้วนะต้นปีไปสองตัวแล้ว แต่ว่าตัวนี้แข็งแรงครับสู้ได้สุดยอด รู้ทันก่อน รู้ทันครับ ถ้ารู้ช้ากว่านี้ก็มีเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ไวรัสเขาอาจจะไปโจมตีได้แค่ภายใน สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง
ใช่
คือสองวันถึงสามวันอะรู้เรื่องเลย สองถึงสามวันรู้เรื่อง
ช่วงสามวันแรกก็ลุ้นลุ้นให้น้อง
ไม่คือวันแรกซึมวันที่สองก็ซึม วันที่สาม หมอหมอมาตรวจเก็บตัวอย่างไป หมอออกไปตอนเที่ยงผมเข้ามาพอดีเห็นรถหมอผมก็เลยไปดูช้างโอ้หน้าบวม ก็เลยเรียกหมอมาดูใหม่หมอก็เลยแบบ เอาเพื่อความสบายใจ หมอก็เลยรีบไปส่งเลือดให้ ครับรู้ผลหกโมงเย็นโอ้โหไม่ไหวแล้วร้องไห้กันแล้ว คือ ไอ้โรคนี้มันอัตราการรอดต่ำ
จำมาก
บางคนเขาเสี่ยงครับเสี่ยงที่จะไม่หาหมอเลยเสี่ยงที่จะให้แบบ ให้หมอทำมาเป่าเสี่ยงที่แบบว่า ให้มันหายเองโดยธรรมชาติ แล้วช้างเด็กที่มันเสียชีวิตมันก็มีแต่โรคนี้นะ อ่า ท้องเสียท้องร่วงอะไรอย่างเงี้ย
พนักงานป้อนกล้วยแล้วเรียกอย่างเดียวมา
ทำงานดีครับคนนี้ เสียกิริทำงานดี
เห็นน้องเป็นวันแรกเห็นนั่งร้องไห้ จนไม่เข้าไปดูเลย
ใช่มันเสียใจนะเหมือนกับ
ค่ะ
เสียของเหมือนกับ อารมณ์ที่ที่ที่ผมพูดบ่อยๆอารมณ์เหมือนกับว่า
เหมือนญาติญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวเป็นโรคมะเร็งแล้วแบบระยะสุดท้ายรักษาไม่ได้ประมาณนี้ว่า
คน ถ้าถ้าถ้ามะเร็งระยะสุดท้ายนั่นคือมันคือแบบเอาเปรียบประมาณว่าประสบอุบัติเหตุแล้วอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ย
ประมาณนั้นนะเพราะว่ามันช็อกมากก็คือ
เหมือนกับคุณหมอมาเหมือนกับคิดนะคุณหมอมาบอกว่าทำใจไว้นะ อะไรอย่างเงี้ย ห้าสิบห้าสิบ แต่คุณหมอตอนแรกก็พูดนะวันแรกก็บอกว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ก็อย่าไปคิดอะไรมากห้าสิบห้าสิบนะ อย่าไปคิดมากนะมัน มันเกิดอะไรมันเกิดขึ้นได้ครับบางตัวเนี่ย มารักษา ไม่ตอบสนองต่อยาเลยก็มีบางตัวมาเช้าบ่ายตายก็มี บางตัวตอบสนองต่อยา ดีก็ดีไปถือว่า นี่ถือว่าเขากำลังใจดีนะครับ นะครับใครโทรมาก็บอกว่าสวดมนต์ให้บัวบานสวดมนต์ให้บัวบาน แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้บัวบานทุกคนนะมีแต่คนอยากช่วยบัวบานนะต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เมื่อกี้นะครับ อันนี้จะเลยไปไหนต่อไหมครับ
ก็จะกลับเลยค่ะ เพราะว่า
อืม
น้องตัวเล็กอยู่บ้าน
โอเคครับ
<laughs> ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงน้องบัวบาน ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมบัวบานเลย ค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ